สบายดีพี่น้อง ข้อยเองผาง สุภัคษร มื้อนี้ก็แต่งเพลงใหม่มาต้อนมาฝากคือเก่าทุกวันพฤหัสพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจพี่น้อง เพลงนี้มีชื่อว่าบ่าวเมืองสังนั่งไห ไปฟังกันเบิ่งเนาะ ผู้บ่าวเมืองสัง นางเช็ดน้ำตาไหลย้อย สาวไสยะกลับบ้านมิดจ้อย ปะคนลังคอยไปแล้วบ่มา ก่อนเจ้าจากไปน้องยังได้ให้คำสัญญา เอาไว้บุญวัดเมืองว่า มื้อออกพรรษาสิโง่โค้งตาว ลืมแล้วบ่สาว ฮ้านขายข้าวตลาดสีไข่ ฮ้านอ้ายฮ้านน้องเคียงไกล ยามกลับบ้านไปบ่ลืมฮักเฮา พอเมื่อไสยาบ่เห็นโทรมามีจ้อยข่าวข่าว ออกพรรษาบุญส่วงเฮือข้าเจ้า มื้อนี้อ้ายเหงาหัวใจแห้งแห้ง ตกยามเมื่อแลง ตะเวนแดงสิลับขอบฟ้า มานั่งตากลมแคมท่า คิดฮอดหน้าคนเคยฮักแพง เจ้าเป็นจั่งใด ลืมฮักอ้ายละบ่แก้มแดง ทางอ้ายคิดฮอดแฮงแฮง แคมของยามแลง ใจอ้ายแฮ่งเหงา ผู้บ่าวเมืองสัง นั่งมือค้ำแก้มแนมน้ำของไหล คิดนำสาวไสยะผู้ไกล ย้านลืมฮักอ้ายบ่จื่อคำเว้า จั่งใดก็ตาม วอนคนงามอย่าลืมฮักเฮา สัญญาฮักฮ้านขายข้าว จื่อได้บ่สาวตลาดสีไข่ ตกยามเมื่อแลง ตะเวนแดงสิลับขอบฟ้า มานั่งตากลมแคมท่า คิดฮอดหน้าคนเคยฮักแพง เจ้าเป็นจั่งใด เริ่มฮักอ้ายละบ่แก้มแดง ทางอ้ายคิดฮอดแฮงแฮง แคมของยามแลง ใจอ้ายแฮงเหงา ผู้บ่าวเมืองสัง นั่งมือคำแก้มแนมน้ำของไหล คิดนำสาวไสยะผู้ไกล อย่าลืมฮักอ้ายบ่จื่อคำเว้า จั่งใดก็ตาม วอนคนงาม อย่าลืมฮักเฮา สัญญาฮักฮ้านขายข้าว จื่อได้บ่สาว ตลาดสีไข่ ก็เป็นอันจบพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ เฮ็ดคลิปต่อซั้นดอกว่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอจบไปก่อนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย